Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุริพรหาแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
กับผมเด็กชายมนัสอ่อนนิ่มอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ดิฉันเด็กหญิงจุฑามณี นาคคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานอาชีพสู่วิถีพอเพียง เรื่องกระถางวิเศษจากผ้า สร้างอาชีพสร้างรายได้สู่วิถีพอเพียง ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต และงานอาชีพก็สำคัญเช่นกัน เพราะมนุษย์ต้องใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อดำรงชีวิต ทางโรงเรียนบ้านลำพาดจึงได้ตระหนักถึง พระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบ ให้ผู้เรียนมีงานทำ มีอาชีพ การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัว ถ้านำผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาซ่อมแซมไม่ได้ นำไปทิ้งหรือนำไปเผา ทำให้ส่งผลกระทบโดยตรงอย่างยิ่งต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงศึกษาค้นคว้ากระบวนการ ขั้นตอนในการนำผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาประยุกต์ใช้ใหม่โดยใช้วิธีรีไซเคิล สร้างอาชีพและรายได้ให้ผู้เรียนและครอบครัว สาเหตุของปัญหา หนึ่ง นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ไม่สามารถนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ สอง นักเรียนยังขาดด้านทักษะอาชีพในการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนโรงเรียนบ้านลำพาด โดยสอดแทรกในบทเรียนของนักเรียน ด้วยการสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วนำมาถอดบทเรียน สอง เพื่อส่งเสริมความรู้ให้นักเรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน สาม เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในการดำเนินชีวิตด้านต่างๆ สี่ เพื่อให้นักเรียนรู้จักวางแผนการทำงานร่วมกัน ห้า เพื่อนำผ้าที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง หก เพื่อเพิ่มมูลค่าของผ้าต่างๆที่ใช้โดยนำมารีไซเคิล เจ็ด เพื่อสร้างทักษะอาชีพสู่วิถีพอเพียงและส่งเสริม รายได้ให้กับผู้เรียน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านลำพาด เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีทักษะอาชีพและรายได้เสริมโดยสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน วิธีแก้ไขปัญหา หนึ่ง นักเรียนประเมินความเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของตนเอง สอง นักเรียนตั้งเป้าหมายในการปรับปรุงหรือพัฒนาเพื่อนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาม ประเมินการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยนักเรียนประเมินตนเองและเพื่อนประเมิน หลักธรรมที่เกี่ยวข้อง อิทธิบาทสี่ เช่น ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา และหลักธรรมสัปปุริสธรรมเจ็ด
ระยะเวลาดำเนินการศึกษา เริ่ม หนึ่ง กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนได้ประเมินความเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของตนเอง สอง นักเรียนได้ตั้งเป้าหมายในการปรับปรุงหรือพัฒนาเพื่อนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาม นักเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปในไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยนักเรียนประเมินตนเองและเพื่อนประเมิน สี่ นักเรียนได้รู้จักการวางแผนการทำงานร่วมกัน ห้า นักเรียนได้นำผ้าที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง หก นักเรียนได้เพิ่มมูลค่าของผ้าที่ใช้แล้วนำกลับมารีไซเคิล เจ็ด นักเรียนสร้างทักษะอาชีพสู่วิถีพอเพียง และส่งเสริมรายได้กับผู้เรียน วิธีดำเนินการ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ผ้าหรือเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้ว สอง ปูนฉาบ สาม พิมพ์รูปแบบต่างๆ สี่ น้ำ ห้า เกียง หก กะละมังผสมปูน เจ็ด ถุงดำ แปด สีน้ำพลาสติก เก้า แปรงทาสี วิธีดำเนินการ นำพิมพ์มาวางไว้บนพื้น นำผ้าเก่ามาวางบนพิมพ์ แล้วตัดสัดส่วนที่ไม่ต้องการออก จากนั้นนำมาจุ่มน้ำแล้วบิดให้หมาด นำปูนผสมน้ำ แล้วนำผ้าจุ่มน้ำบิดหมาดลงไปชุบกับปูนให้ทั่วทั้งผืน ต่อมาเอาผ้าชุบน้ำปูน แล้วมากางวางบนพิมพ์ ให้ได้ทรงกระถางและจัดให้สวยงาม รอให้แข็งโดยผึ่งแดด เก็บรายละเอียดอีกครั้ง โดยใช้แปรงชุบปูนมาทาให้ทั่วและเรียบร้อย และนำมาตกแต่งทาสีให้สวยงาม
ผลการดำเนินงาน ผลการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการประดิษฐ์กระถางดอกไม้จากเศษผ้าเหลือใช้ พบว่านักเรียนรู้จักการวางแผนก่อนทำงาน นำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้และดัดแปลงเป็นให้เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆ มีความตระหนักในการใช้ของที่ไม่ใช้แล้วอย่างคุ้มค่า เกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง และสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นได้ ความสอดคล้องของโครงงานกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการประดิษฐ์กระถางดอกไม้จากเศษผ้า การนำวัตถุที่ไม่ใช้แล้ว เช่นผ้าที่ผ่านการใช้แล้วไม่สามารถซ่อมแซมได้ มาสร้างสรรค์มาสร้างสรรค์ประดิษฐ์ ที่สามารถใช้ได้จริง ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมอิทธิบาทสี่และหลักธรรม สัปปุริสธรรมเจ็ด และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือการพอประมาณ ความมีเหตุผลและมีความภูมิกัน มีภูมิคุ้มกันของตนเอง มีความรอบคอบที่ได้รับคำติชมและแนะนำอื่นๆ มีความรู้ตลอดจนมีคุณธรรม ผลการผลิตกระถางต้นไม้ ลงทุน หกร้อยสิบสี่ บาท ขายกระถาง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท กำไร หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ราคาที่ราคานี้ผู้ผลิตเป็นคนกำหนดเอง ราคาขึ้นตามผู้ ขายและผู้ซื้อตกลงกัน
สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ สรุปผลการศึกษาค้นคว้า โครงงานอาชีพสู่วิถีพอเพียง เรื่องกระถางวิเศษจากผ้าเก่าสร้างอาชีพรายได้ สู่วิถี วิถีพอเพียง เป็นโครงงานที่ช่วยให้นักเรียนรู้จักการวางแผนทำงานร่วมกัน นำผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาซ่อมแซมไม่ได้กลับมาใช้ใหม่ และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้า โดยนำมารีไซเคิล ในการทำกระถางผ้าจากปูน ซึ่งการประดิษฐ์กระถางผ้าจากปูนสามารถนำไปใช้ได้จริง และสามารถสร้างสร้างและสามารถสร้างอาชีพรายได้ ให้กับนักเรียนและครอบครัวได้จริง อภิปรายผล จากการศึกษาค้นคว้า พบว่าผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้นั้น สามารถนำมาใช้ได้จริง และสร้างอาชีพได้ เนื่องจากผ้าที่ผ่านการชุบปูนซีเมนต์ทำให้มีความแน่นหนา เมื่อใช้กระถางต้นไม้ในการปลูกต้นไม้ สามารถปลูกได้และ ทนทานต่อน้ำ ทำให้ผลิตภัณฑ์มีความแข็งแรงคงทนเป็นต้น ข้อเสนอแนะ ควรทดลองใช้วัตถุชนิดอื่น ๆ และพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย นี่คือผลิตภัณฑ์กระถางต้นไม้จากผ้าของโรงเรียนบ้านลำพาด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ